วันนี้พี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้จะพามาชมรถยอดฮิตยอดนิยม กี่ปีก็ยังนิยม กี่ร้อยคันก็ยังซื้อไม่ขาดค่ะ นี่เลย2คันนี้ที่พี่ขวัญเอามาเสนอลูกค้านะคะ เป็น Toyota Ventury สีดำสีดำจากโรงงาน คันที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นะ เป็น Toyota Ventury กระจังหน้าโครเมียมเต็มๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า และสิ่งที่ได้ด้านหน้าที่พี่ขวัญบอกตัวท็อปคุณได้อะไร ต้องได้ตัวนี้นะคะ ไฟลูกแก้วคู่นี้ของแท้ 60,000 บาทนะคะ ตามด้วยไฟตัดหมอกนะคะคันนี้นะ ปี 2018 จ้ะ เครื่อง 3,000 ตัวท็อป ตัวท็อปคือตัว V เท่านั้นนะคะ ราคาปกติที่อื่นตั้งพี่ขวัญเช็คมาเมื่อกี้ 979,000 บาท แต่พี่ขวัญขายเพียง 899,000 บาทเท่านั้นยืนยันค่ะ ตัวท็อปต้องเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นะ มีหัวหมอน มีที่วางขา มีพาดขาได้เลย แล้วก็มีปลั๊กไฟให้เสียบนะคะได้เลยนะ โอ้โห นี่แหละคือตัวท็อปของ Ventury นะคะ ก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ส่วนคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมแต่งมาเองเนี่ย คือเป็นเรื่องเบาะนะคะ เป็นเบาะแขนวางแขนได้สบายๆเลยนี่ค่ะ ด้านในนั่งได้อีก 3 ที่นั่งนะคะ คุณลูกค้า เป็นเบาะใหญ่เลื่อนรางได้นะ ด้านบนเพดานนะคะ ก็ไม่มีรอยยับรอยอะไรนะคะ ส่วนของตัวท็อปก็จะมี push start เนาะแอร์แบ็กนะคะคันนี้ก็ได้อยู่2ลูกนะคะ แล้วใครที่ไม่อยากใช้ระบบประตูก็จะมี ตัวปิดเปิดประตูอัตโนมัติตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ขวัญรับประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปีเลย ติดต่อพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ 0863159977 สวัสดีค่ะ